ตอนนี้ทางร้านพุทธศิลป์ สาม ดี ครูโน๊ตลพบุรี มีแหวนพระเจ้าตาก อยู่สามแบบนะครับ แบบไม่ลงสี แบบสีทอง แบบสีเงินนะครับ แบบสีเงินพระเจ้าตาก ดูออกไหมครับพระเจ้าตาก ประทับม้านะครับ ออกศึก โอเคครับ สีเงินนะครับ แล้วก็สีทอง ดูออกหรือเปล่า ประทับม้าออกศึก พระเจ้าตาก วิดีโอที่แล้วลืมขายของไง ก็เลยต้องมาอัดใหม่ อันนี้ก็ถ้าไม่ลงสีเลยจะดูชัดกว่าเนี่ย ไม่ได้ซูมอะไรเนี่ยดูออก แสงเข้าเยอะจัดก็เลยดูวอบแวบไปหมดเนี่ยครับ นะฮะ เจ้าตาก จริงๆอ่ะผมจะปั้นแค่ในคอมเป็นต้นแบบเพื่อไปเข้าเครื่อง ซี เอ็ม ซี แล้วก็คนที่บูชาไฟล์ผมไปก็ไปไปหล่อเงินหล่อทองแกะไม้แกะหินแกะเหล็ก หรือเป็นดินเผาเป็นแก้วได้หมด แต่นี้ผมทำมาเพื่อแบบบอกว่าไฟล์ผมอะทำงานได้จริงนะ เข้าเครื่อง ซี เอ็ม ซี ทำงานได้จริงนะ ปั้นแล้วทำงาน เข้ากับเครื่อง ซี เอ็ม ซี ได้หมดนะครับ แต่ผมไม่มีตังค์ไปหล่อเป็นทองเป็นเงิน เป็นหน้าเป็นสำริด ทำได้แค่ต้นแบบมีแค่ไฟล์เท่านิ้วก้อย คุณได้ไฟล์ผมไป คุณก็หล่อได้เป็นล้านวงอะ เป็นหล่อเป็นทองเป็นเงินแล้วแต่คุณเลย หรือจะไปแกะไม้ ไปผ่าเข้า ซี เอ็ม ซี แกะไม้ ไป ทำเป็นดินเผาได้หมดนะครับ เป็นแก้วได้หมดเลย โอเคครับ แต่ถ้าเกิดจะบูชาแหวนตรงเนี้ย ผมแค่เริ่มราคาคือเลขเก้าหมดเลยคือ เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า อย่าคิดว่าแพง เพราะว่าเลขเก้าอ่ะคือความก้าวหน้าแก่คุณและแก่ผม แล้วผมก็ให้พวกคุณอ่ะคิดเอาเองเลยราคา จะให้น้อยแต่ก็ต้องมีเลขเก้าด้วย จะให้เก้าน้อยกว่า เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า ต้องมีเลขเก้าอยู่ด้วย จะให้มากกว่า เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า ก็ต้องมีเลขเก้าอยู่ด้วย แต่ผมไม่รู้ว่าจะเริ่มที่เท่าไหร่ก็เลยเอาความก้าวหน้า เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า แล้วกัน แล้วให้พวกคุณคิดราคาเองจะให้มากหรือน้อย คุณมีศรัทธามีพลังแค่ไหน คุณก็ลองเสนอราคามาดูนะครับ ก็ เรื่องของเรื่องห้ามเดือดร้อนกับตัวเองเป็นหลักนะครับ บูชางานผมแล้ว เริ่มที่ เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า นะครับ บุญบารมีมีเท่าไหร่ก็ลองเสนอดูนะครับ ไม่ใช่เก้าบาทเก้าสลึงเงี้ยผมก็ให้ไม่ได้ ให้ให้เกียรติค่าวิชาผมด้วยนะครับ โอเคครับ ขอให้พระเจ้าตากคุ้มครองนะครับ อยู่สวนอาหารเก้าเหรียญข้าวหอมลพบุรีครับแต่ร้านพุทธศิลป์ สาม ดี ครูโน๊ตลพบุรีนะครับ รับสอนรับงานศิลปะนะครับ รับงานสมัยใหม่งานโบราณ รับหมดนะครับ ศูนย์ เก้า สอง สี่ แปด ห้า สี่ เก้า สาม ห้า ยุทธภูมิแม่งเหล็กโน้ตครับ แบบว่าท่ามกลางภูเขาทุ่งนาเลยครับ แบบว่าเสนอ สินค้านะ ต้องมาอัดใหม่ลืมบอกว่าจริงๆอ่ะจะให้บูชาแค่ไฟล์ ไฟล์อยู่ที่หมื่นห้านะครับ หมื่นห้าคือค่าแรงขั้นต่ำของ ของพนักงานนะครับ ขั้นต่ำของพนักงาน แต่ว่าไม่ได้สูงอะไรเลยนะครับ แค่เดือนเดียว แล้วคุณก็ใช้ได้ตลอดชีวิตยันตายชั่วลูกคุณตายไปแล้วชั่วลูกชั่วหลานต้นตระกูลก็ยังใช้ได้อยู่นะครับ คิดดูดิกับแค่เงินเดือนเงินเดือนเดียวแต่ใช้ได้ทั้งชาติเลย <laughs> โอเคครับ ขอให้พระเจ้าตากคุ้มครองทุกคนนะครับแด่แผ่นดินไทยครับ องค์พระเจ้าตากคุ้มครองทุกคนเลยนะครับ อย่าให้ดูชัดๆอีกที พระเจ้าตากคุ้มครองครับ คุ้มครองทหารไทยทุกคนเลยนะครับแด่แผ่นดินไทยที่ต้นตระกูลโคตรโคตรเหง้าศักราชเราที่ได้เสียเลือดเสียเนื้อเพื่อแผ่นดินไทยครับ เพื่อเราได้อยู่สุขสบายครับ ยังไง ขอให้รักประเทศมากอย่าโกงกินกันเลยครับ รักกันมากๆอย่าทำร้ายกันเลยครับ ขอให้พระเจ้าตากคุ้มครองครับ สนใจแหวนติดต่อมานะครับ <laughs> แล้วก็ทำให้สวยกลับขอโทษครับ หยุดแล้วอยู่สวนหางเก้าเหรียญข้าวหอมลพบุรีครับร้านพุทธศิลป์สามดีคุณโน้ตลพบุรีครับศูนย์เก้าสองสี่แปดห้าสี่เก้าสามห้ายูทูบแม่งเหล็กโน้ตครับ รับสอนรับงานศิลปะครับ ไปแล้วพระเจ้าตากคุ้มครองทุกคนทั้งโลกเลยครับ